สวัสดีนะครับ วันนี้มาเจอกันในคลิปหลวงปู่ทวด รุ่นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นบล็อกหน้าเลื่อนหลังเสาห้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าดูยังไงหน้าเลื่อนยังไง หลังเสาห้ายังไงนะครับ นี่นะครับก็เรียกว่าหน้าเลื่อน หน้าเลื่อน ใบหน้าของท่านนะครับใบหน้า คือได้เลียนแบบมาจาก เหรียญปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับก็เรียกว่าหน้าเลื่อนสมณศักดิ์ บางคนงงหน้าเลื่อนเลื่อนยังไงเลื่อนตรงไหน <laughs> นี่นะครับหลังเสาห้าดูด้านหลังครับผมที่เป็นด้านหลังจะเป็นอาจารย์ทิม นี่นะครับเสาห้า อ่านี่เสาห้าครับผม พระครูวิสัยโสพลวงเล็บอาจารย์ทิม นี่นะครับเสาห้าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ สวยครับผมเหรียญนี้ฟอร์มประกวดเลยครับผม เหรียญนี้ มีพี่ท่านหนึ่ง ให้ผมช่วยหาให้นะครับผมนี่ก็ได้หามาให้แล้วครับผมก็เตรียมจะส่งให้อยู่ครับ แต่ว่าเอามาทำคลิปให้ดูกันก่อน นี่นะครับ ลักษณะ การดูว่าเป็นพระแท้ดูยังไงนะครับ ดูด้านหน้าท่านนะครับด้านหน้าท่าน ด้านหน้าท่านจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หูห่วงตรงนี้จะประชิดกันนะครับขอบ จะชิดกันนะครับ หน้าผาก มีลายเส้น ครับผม เส้นคมชัดหมดเลยครับผมเส้นคมชัดหมดเลย เส้นคมชัดหมดเลยครับผม เส้นคมชัด แล้วก็ทีนี้เรามาดูด้านหลังครับผม ด้านหลังดูนะครับ หลังด้านหลังจะเป็นอาจารย์ทิม พระอาจารย์ทิมนะครับ ดูขั้นแรกเลยครับผม หน้าพระอาจารย์ทิมนะครับ น่าจะนูนครับผมน่าจะนูนมากครับผมหน้าอาจารย์ทิมจะนูนมากครับผม หน้านูนมากๆเลยครับ หน้านูนแล้วก็ เส้นผมจะคมจะชัดนะครับนี่ เส้นผมคมชัดครับผม มา แล้วก็ตรงนี้จะมีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งครับผมเนี่ย อ่าตรงนี้เม็ดหนึ่งครับผมตรงนี้มีเม็ดหนึ่งนะครับ โอเคแล้วเรามาดูหูห่วงหูห่วงเล็กๆนะครับ หูห่วงเล็กๆหูห่วงเล็กๆนะครับ หูห่วงตรงนี้เล็กๆอืม แล้วก็จุดสุดท้ายมาดูกันนะครับ ดูตรงนี้เลยครับ หนึ่งขีดตรงนี้เลยครับอ่า ตรงนี้เลยครับผม หนึ่งขีดตรงนี้เลยครับผมคมใหญ่ๆชัดๆเลยครับผมคมๆใหญ่ๆชัดๆเลยครับ เส้นนี้ ใครไปเจอแบบนี้นะครับ ไม่ต้องคิดมากจ่ายตังค์ได้เลยครับผม นี่นะครับลักษณะการรอยตัดได้ดูเดี๋ยวผมให้ดูรอบรอบรอบเหรียญครับผม ให้ดูรอบรอบเหรียญครับมานี่ลักษณะตัดแบบนี้นะครับ ลักษณะตัด ดูชัดไหมครับผม นี่ครับลักษณะตัด อ่าเจอแบบนี้ไม่ต้องคิดมากครับจ่ายตังค์เลย อ่าจ่ายตังค์เลยครับผม เหรียญนี้สวยสำหรับประกวดเลยครับผม ก็ยินดีสำหรับ คุณพี่ที่ได้ สั่งให้ผมหายนะครับ ถ้าใครต้องการอยากให้ผมหายก็ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า ครับเล็กนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ